สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เรามาดูตัวอย่างปัญหากันต่อนะครับ เกี่ยวกับ Officer Horseback นะครับ ก็คือ เจ้าหน้าที่ แถวตอน เจ้าหน้าที่ที่ขี่ม้าอยู่บนหลังม้านะครับ มีการเคลื่อนที่ไปกับขบวนแถวตอนนะครับ ขบวน ก็คือคอลัมน์นะครับ เราค่อยๆมาแปลโจทย์ทีละบรรทัดกันนะครับ เริ่มต้นโดยก็คือ Officer on Horseback นะครับ ก็คือมีเจ้าหน้าที่นะครับอยู่บน ขบวนม้าหลังม้านะครับ ก็เดินทางนะครับตรวจแถวตอนจาก ด้านหลัง ของคอลัมน์ก็คือแถวตอนนะครับ ไปยัง ของขบวนนะครับ ทหารนะครับ อันนี้คือขบวนทหารนะครับ หรือคอลัมน์ นะครับ ขบวนทหารหรือคอลัมน์นะครับกำลังขบวนเนี้ยมีกำลังเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวานะครับ ขบวนแถวนี้มีความยาว 100 เมตรนะครับ สมมติว่ามีความยาว 100 เมตร คอลัมน์นะครับ ขบวนนี้กำลัง เคลื่อนที่นะครับจากซ้ายไปขวา marching นะครับ ด้วยความเร็วคงที่ v นะครับ จากนั้นมี Officer นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ ตรวจขบวนแถวอยู่นะครับ อยู่บนหลังม้านะครับ Horseback สมมติว่ามีม้าอยู่ตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังของขบวนแถวนะครับ ม้า มีเจ้าหน้าที่อยู่คนหนึ่งนั่งอยู่นะครับ อยู่ด้านหลังของขบวนแถวนะครับเคลื่อนที่ไป จากซ้ายไปขวานะครับ ไปด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของขบวนแถวนะครับ เริ่มต้นจากด้านท้ายหรือด้านหลังนะครับ ขี่ม้านะครับด้วยความเร็ว 3 เท่าของความเร็วของขบวนแถว ถ้าความเร็วขบวนแถวเป็น v เพราะฉะนั้นความเร็วของเขาก็ต้องเป็น 3 เท่าก็คือ 3v นะครับ เวลาที่จะทำให้เขาเคลื่อนที่จาก ท้ายแถวไปยัง ต้นแถวนะครับด้านหน้าเป็นเท่าไหร่ สมมติถ้าเป็น t1 นะครับ ก็คือเป็นเวลาที่เขาเคลื่อนที่ไปยังด้านหน้าของขบวนแถว แล้วเขาก็จะเคลื่อนที่กลับมาที่ท้ายแถวอีกครั้งหนึ่งนะครับ t2 เป็นเวลาที่เขา ขี่ม้ากลับมาด้านหลังของขบวนแถวนะครับ เราตั้งตัวแปรแบบนี้นะครับ ภายในระยะเอาคิดขาไปก่อนนะครับ เคลื่อนที่จากท้ายแถวไปยังด้านหน้าแถวเนี่ยนะครับ ทบทวนนะครับระยะทาง distance ก็คือความเร็วคูณด้วยเวลานะครับ ถ้าภายในระยะเวลา t1 ก็คือเคลื่อนที่ไปยังด้านหน้า นะครับ ขบวนแถว เคลื่อนที่ด้วยระยะทางเท่าไหร่ ได้เป็นระยะทาง v คูณด้วย t1 นะครับอันนี้คือระยะทางของคอลัมน์ที่ของขบวนแถวที่เคลื่อนที่ได้ภายในระยะเวลา t1 นะครับ ทำนองเดียวกัน เจ้าหน้าที่คนนี้นะครับใช้เวลา t1 เหมือนกันนะครับในการถึงข้างหน้า เพราะฉะนั้นระยะทางที่เขาเคลื่อนไปได้เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือระยะทางที่ บวกด้วย100นะครับ v t1 บวกด้วย100ก็จะเป็น ระยะทางที่ เจ้าหน้าที่คนนี้ขี่ม้าเคลื่อนที่ไปยังหน้าแถวได้แต่เขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 3v คูณด้วยเวลา t1 ที่เคลื่อนที่ไป เพราะนั้นนี่คือระยะทางของเขา นะครับ เราก็ได้ความสัมพันธ์ออกเป็นสมการ อันนี้ออกมานะครับ ของการเคลื่อนที่ไปยังด้านหน้าของขบวนแถวนะครับแต่รูปนิดนึงนะครับ เอา v t1 ลบทั้งสองข้างได้เป็น100เท่ากับ 2v t1 นะครับ หรือ 50 เท่ากับ v t1 นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เราแปลความหมายมาได้นะครับของขาไป ด้านหน้าของขบวนแถว นะครับ ต่อไปเราก็ต้องคิดทำนองเดียวกันกับขากลับมาด้านหลังนะครับ พอถึงด้านหน้าแล้วเขาก็ต้องกลับมาด้านหลังขบวนแถวนะครับ เราจะคำนวณดูว่าระยะทางได้เป็นเท่าไหร่ของการเคลื่อนที่นะครับสมมติว่าเขาอยู่ด้านหน้าแถวละ อยู่ด้านหน้าแถวละเขาต้องการ กลับมาด้านหลังแถวเหมือนเดิมนะครับความเร็วเขาก็เท่าเดิมคือ 3v นะครับแต่ในทิศทางตรงกันข้าม ทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางขามานะครับ แต่ว่าคอลัมน์เนี่ยเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาด้วยความเร็ว v นะครับ ความเร็วสัมพัทธ์จะเป็นยังไงนะครับ ความเร็วที่จะกระทบกับตัวเขาเนี่ยต้องคิดเป็นความเร็วสัมพัทธ์แล้วนะครับทิศทางตรงกันข้ามนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมี ความเร็วทิศทาง สองทิศทางตรงข้ามกันที่วิ่งเข้าหาผู้สังเกตการตรงกลางตัวนี้ นะครับ ก็ต้องรวม คิดสัมพัทธ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วสัมพัทธ์ของ เจ้าหน้าที่คนนี้ที่บนหลังม้าเนี่ย ก็จะเป็น 4 เท่าของความเร็ว v ก็คือเอา v บวกด้วย 3v นะครับก็คือความเร็วที่กระทบกับตัวเขา ในขณะที่เขาเดินทางกลับมานะครับ อันนี้คือความเร็วของเขาคูณด้วยเวลา t2 ที่เขาเคลื่อนที่มาถึงด้านท้ายนะครับย่อมเท่ากับระยะทางเท่ากับ 100 คือระยะแถวตอนนะครับ หรือแก้มาได้เป็น vt2 เท่ากับ 25 นะครับ ก็เก็บไว้อันนี้คือ ข้อมูลขากลับนะครับ มีที่ขีดเส้นใต้ก็คือได้ข้อมูล2ส่วนละ กลับมาดูคำถามก็คือ how far นะครับก็คือ คอลัมน์เนี่ยแถวตอนเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเราคิดทั้งขาไปและขากลับของเจ้าหน้าที่คนนี้ คำถามก็คือ แถวตอนนี้ เคลื่อนที่ไปในแนวนอนตรงนี้ได้ระยะทางเท่าไหร่ นะครับ มาคิดตรงนี้นะครับ distance d นะครับคือระยะทางของคอลัมน์คอลัมน์นี่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v นะครับคูณด้วยเวลาเวลาก็ต้องเป็นเวลาทั้งหมดใช่ไหมครับก็ต้องเอา t1 บวกด้วย t2 คือเวลาทั้งหมด ทั้งขาไปและขากลับ t1 บวก t2 คือเวลาทั้งหมดคูณด้วยความเร็วของแถวตอน ก็จะเป็นระยะทาง ทั้งหมดที่แถวตอนเคลื่อนไปนะครับ จัดรูปนิดหนึ่ง d ระยะทาง distance เท่ากับ vt1 บวกด้วย vt2 แต่ vt1 เรารู้แล้วว่าคือ 50 นะครับ เราก็มาแทนตรงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องแยกมานะครับว่า vt t1 อะไร v เป็นเท่าไหร่นะครับเรานี้มาแทนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ได้เป็น 50 d เท่ากับ50 บวกด้วย vt 2เท่ากับ 25 นะครับ25 อันนี้ก็ง่ายเลยนะครับก็เอามาแทนได้เป็น 25 เพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมด ของขบวนแถวที่เคลื่อนที่ไปได้ ก็ได้เป็น 75 เมตรนะครับ อันนี้เป็นประเด็นเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเราเลยนะว่าความเร็วแถวตอนเป็นเท่าไหร่ นะครับ เราไม่รู้เลยแต่เราก็สามารถสุดท้ายหาระยะทางที่แถวตอนเคลื่อนที่ไปทั้งหมดได้นะครับ